เป็นความต้องการของอาจารย์ฉวีวรรณที่ต้องการอยากจะ ทำดอกไม้ที่ประดับสำหรับโลงนะคะ เป็นรูป ไม่ใช่รูปสิคะ มี ต้นหอมใหญ่ เอ๊ะอาจารย์ทำไมหอมมันใหญ่นะหอมพันธุ์ไหนอ่ะหนูเอามาดูหน่อยสิลูก ขอดูหน่อยสิลูกอันที่ยังไม่เสร็จน่ะโอ้มันหอมพันธุ์อะไรคะเนี่ย อ๋อนี่เอ๊ะเราว่าจะเป็นหอมหัวใหญ่มันไม่ใช่นี่นะ อ๋อ สุดยอดเลย แล้วเราแกะไปไม่น้ำตาไหลเหรอคะเนี่ย อ๋อ อาจารย์อยากให้ทำแบบนี้ สั่งเสียไว้ใช้เป็นหอมแขก นี่ค่ะ แล้วก็ใช้ส้ม ใช้มะเขือ อ๋อ สวยจัง มีหนึ่งเดียวมั้งเนี่ยไม่เคยเห็นหรอกมั้งเนี่ย
ขึ้นกล้องมาก เอาคนทำด้วยนายแบบ
คนทำสวยกว่าคนทำสวยกว่า
ขอนางแบบด้วย เก็บเลยลูก